เดี๋ยวมันก็ยาวขึ้นอีก
ยาวไวด้วยนะเวลามันยาวอ่ะ
อืมแป๊บเดียวเองเนี่ยพี่เห็นเมื่อเมื่อวันจันทร์เนี่ยมันปุ้มปุ้มปุ้มโอ๊ยวันนี้ยาวแล้ว
อาทิตย์หน้ามันจะยาวปะหนูมั้งเนี่ย อย่าเพิ่งยาวหนีแม่ ทางปีนลงมาป่าพี่น้องค่ะ มาอีกคนละป่าค่ะมาอีกคนละทาง ต้นนี้มันเปรี้ยวๆใช่ไหม
เออใช่ ลูกอะไรตัวแดงๆอ่ะ
ลูกแดงๆเปรี้ยวๆอ่ะหนูเคยเก็บอยู่เออเออนั่นมิตรเว้ายางต่ำมันงาไหม โอ้ระวังนะพี่อย่าเดินตามตูดดูนะ ระวังเด้อระวังเด้อ อุ้ย อันน่ะยาวๆ ตรงนี้พ่อใหญ่ขายให้ใคร
ก็เจ้าของเดียวกันนั่นแหละไม่ใช่ของพี่เจ้าของเดียวกัน
พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วค่ะพามาอีกแล้วค่ะ พามาเก็บผักอีกแล้วค่ะ โอ้ย สวยสวย โอ้เซเซเซ นี่ค่ะ
อืม ฝนก็ตกนะ
<laughs> มากับความเย็นเนาะ มากับความเย็นความ
ให้ยาวๆเดี๋ยวมันจะได้แตกไหมสวยๆ
ความเย็นความชุ่มชื้นผู้บอกให้เก็บก็สนับสนุนดีดีเด้พี่น้อง เก็บเลยเก็บเลยเพื่อนว่า
เดี๋ยวมันก็ยาวขึ้นอีก
ยาวไวด้วยนะเวลามันยาวอ่ะ
อืมแป๊บเดียวเองเนี่ยพี่เห็นมั้ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยมันปุ้มปุ้มปุ้มโอ๊ยวันนี้ยาวแล้ว
อาทิตย์หน้ามันจะยาวปะหนูมั้งเนี่ย อย่าเพิ่งยาวหนีแม่นะลูก ก็ไม่เดี๋ยวไม่เท่าไหร่หรอกนะ วันจันทร์เองวันจันทร์วันอังคารดูก่อน
ไม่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 พูดถึงว่าอาทิตย์หน้ามาได้วัน วันวันจันทร์น่ะวันจันทร์ช่วงบ่ายน่ะพี่จะมาจะพอเส้นแล้ว
ใช่ไหม เออเออ จ้ะจ้ะ
แต่ว่าช่วงเช้าพี่อันพี่อาจจะมาสายหน่อยหนังกินกาแฟกาแฟช่วงบ่ายมาได้เลยถ้าฝนไม่ตกนะ มาถ่ายช่วงเย็นก็ได้ช่วงบ่ายก็ได้จ้า
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะยาวใหญ่อะมันจะยาวนี่ พอมันพอมันได้ฝนมันได้ยาวไง
ใช่พอได้ฝนแล้วยาวเร็ว อีกป่าหนึ่งที่หนูไปอ่ะงวดปีที่แล้วอ่ะพี่ โอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ ปีที่แล้วอ่ะยังไม่ขึ้น มันติดน้ำมันเย็น
เหมือนที่นี่พี่ตาก็ว่าเอ๊ะทำไมที่บ้านขึ้นเลยที่บอกที่นี่ยังยังพี่ก็เดินมาดูตลอดตลอด ว่าเดี๋ยวให้ตามมาถ่ายยูทูบ
มาเก็บหลายทางพุ่นก็เลย
เอาเสียงสูงไปก่อนไงมันจะได้ไม่นั่งไง มันจะได้ไม่ ไม่ไม่ไม่นะ ไอ้กบบ้านไอ้กบกระบอกบ้านมันก็เยอะนะ
เยอะเห็นของแกอยู่
เออ แต่ป่านนี้ไม่รู้มันขึ้นมันยาวอย่างไม่ลองไว้ท่ามันดิขอท่ามัน
อุ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่แกห่วง
เออแต่พอเลย ห่วงเลย
<laughs> เขาปลูกสวยเนาะ ฝรั่ง ไม่เหมือนพ่อใหญ่พี่เด้ บอกให้เอาทิ้งอย่างเดียว
แก แกบอกว่ามันข้างบ้านมันนั้นไปแต่ว่าตรงนี้แกก็บอกว่าให้เอาไว้อย่างเงี้ยแบบว่ามันตัวมันกันน้ำเนี่ยที่เขาปลูกเนี่ยปลูกกันน้ำ
เออ ใช่ เป็นพืชแบบเออ ไม่ให้น้ำไหล
อืม เพราะว่าเด็ดไปเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ไงช่วงเนี้ยมันก็ยังแตกได้อยู่
ใช่มันมันแตกได้อีกรอบนึงพูดถึงว่าน่ะมันแตกได้อีกรอบนึง
เออ ตอนพี่มาใหม่ๆอ่ะวันปีแรกอ่ะพี่ไม่รู้เรื่องดิ
ถางทิ้งใช่ไหม
ไม่พี่เอาเครื่องมาตัดทิ้งหมดเลยเดี๋ยวแฟนพี่แกบอกว่าตัดทิ้งทำไมเดี๋ยวมันคนข้างบ้านเขาก็เดินมาบอก
จ้ะ
พี่ก็บอกเหรอฉันไม่รู้ฉันนึกว่ามันเป็นต้นอะไรที่มันเป็นแบบ
ที่มันที่มันรกๆใช่ไหม
เออคือว่าพี่ต้องการให้แอปเปิลมันโล่งนะ
เวลาเดินมาเก็บแอปเปิลจะได้ง่ายๆใช่ไหม
เออนี่แฟนพี่แกแกไม่ได้บอกอะไรแกไม่ได้พูดอะไรไงตอนหลังเนี่ยแกถึงแกเริ่มมาใหม่ๆคือตอนซื้อใหม่ๆนะไม่รู้เรื่องนะ ทางน้ำไหลไง
อ๋อ
ไม่มีใครเอาคนมาดูแล้วแต่นี้เจ้านั้นเขาขอนั่นนะบ้านหลังนั้นนะของเจ้าบ้านหลังเมื่อกี้นั่นแหละ
เออเออเออ
ไม่ใช่ของพี่ เขาขายสี่หมื่น
อ๋อก็ไม่ได้แพงนะ
ไม่มีคนเอาเพราะมันเป็นทางน้ำไหลไงมันถ้าเอามาปลูกมันต้องถมที่เนี่ยล็อกเนี่ยขายสี่หมื่น
เออเออ
มันเป็นที่ของ มันเป็นที่ของหลวงนะ
เออเออเออ
แต่ว่าคือขาดเนี่ยนะ
นั่นน่ะข้างในก็เหมือนกันยาว
สวยมากเลยดูที่เนี่ย
ๆสวยมากสวยมาก ค่อยๆยอง
มันเรียบมันขึ้นไงมันเพิ่งจะขึ้นไง
เออเรามองไม่เห็นไงไอ้ที่มันกำลังขึ้นอ่ะ นั่นนะหักเอาโลดยาวๆอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
โอ้นี่นะกู
อุ้ยก่อนี้แบบสะออนหลายนี่
เออนะกลัวสามตีสิบเนี่ย
เออ มันแบบ มาหือมาเหลือเกิน
เดี๋ยวมันเรามันเดี๋ยวเรามาเก็บได้อีกรอบ
นั่นนะพี่
นี่แหละที่ว่าพี่กายที่พี่บอกว่าเขาห่วงนะที่ให้มาขุดเอานะไม่เอาแล้วแกขายแล้วแต่คนนี้แกมาดูมาเลย
เออ เอาแค่พอยาวๆพอพี่ อีตรงเล็กโอ้ยพี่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 อย่าเหยียบนะดูตาพี่เหยียบหมุนเอะเละเลย
อืมไม่เห็นว่ะตามันมันเขียวเขียวเหมือนเดี๋ยวมันก็แตก
<laughs> มามามา
มันเขียวเขียวนะพี่มองไม่เห็นนะ มันเขียวมันก็มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดินเองสงสารมัน
เอออยากได้เลย
เอ้าตายแล้วหนู หักเปาะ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  ลืมกดถ่ายโอ้ยเนาะ
อันสูง
เออ
อันสูงไม่เอาเลย
เอานี่
นี่อันเนี้ย
อันไหนเอาเอา
นี่ เนี่ย
เออเออเออตำแยพี่
โอ้นี่ไม่เอาใช่ไหม
เอา เนี่ยตำแยมันตอดหนู
ไหน
อย่านะไม่ใส่ถุงมืออะอย่าเข้ามา
มีตำแยด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยตำแยฝรั่งนี่
โอ้ มีอยู่ที่ไม่ได้ถุงมือมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ตำแยฝรั่งตอด เอ้าข่อยเมียอย่างข่อยคือบ่ได้ย่างไปใส่พี่น้องค่ะข่อยคือเศร้าห้าภาพ
ไม่ดีเลย
<laughs> ก้มๆเงยๆใช่ไหม
เออที่คนไม่อยู่
<laughs> ก้มๆเงยๆอึ๊บ ก้มๆเงยๆพี่พรคนจังหวัดอะไรนะ
นครปฐม
นครถม
แต่ปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่พิจิตรแล้ว แม่เสียเลยย้ายเขาไปกลับไปอยู่บ้านเดิม
กลับไปอยู่บ้านเดิมใช่ไหม
ย้ายไปอยู่บ้าน
คน เป็นคนจังหวัดพิจิตร
ไม่ยังไงเราก็ไม่ได้บ้านของเขามีบ้านอยู่บ้านแม่
คือบ้านต้นตระกูลว่างั้น
เออ เพราะว่าบ้านที่ตู้ที่แม่ทำแม่เสียที่ก็ต้องกลับ
พี่น้อง พี่พรมาหมุนเนาะ
งามดีเนี่ยเห็นไหม
พี่น้องค่ะ สิเต็มตาอีกแล้วจ้ะ
เยอะไง
มันจะขึ้นอีกรอบนึงถ้าเราเก็บหมดจริงๆหมดทุกใบจริงๆมันก็จะขึ้นอีกรอบนึงแต่พูดถึงว่าเราก็เก็บไม่หมดนะ
ใช่
เราก็กินไว้รองวดงวดหน้าด้วย
มาไปมาเปิดดู ไป
ไปเราขึ้นไปฝั่งโน้นกัน เนี่ย เนี่ยถ้าถ้ามันขึ้นยาวขนาดเนี้ยสำหรับหนูหนูว่ามันไม่ฝาดไง อืมเนี่ย โอ้ยพี่น้องค่ะสะออนเสียงบ่คะ เนี่ยสำหรับหนูหนูว่ามันไม่ฝาดแล้วมันอร่อย
แต่ว่าทำไมฝึกดับเพลิงนี่โรงพยาบาล
อะไรนะ
ฝึกดับเพลิงที่โรงพยาบาล
เออ
ฝึกดับเพลิงกัน พรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยต้องไปงานเทศ ผมไม่ได้ไป
พรุ่งนี้วันศุกร์
เออพี่จะ พี่ไปนอนทุกเสาร์อาทิตย์พี่นอนโฮสเทลพี่นอนอพาร์ตเมนต์พี่พี่นอนอพาร์ตเมนต์
เนาะ
ถ้าว่าพี่ถึงว่าเตียตาโทรไปมาหรือว่าจะมาใต้เนี่ยพี่อยู่อำเภอพี่อยู่โฮสเทลไงพี่อยู่อพาร์ตเมนต์พี่โฮสเทลเออบางทีเป็นพี่ไม่มาติดธุระมั่งอะไรมั่งทำอะไรต่ออะไร
ก็ไม่ได้เที่ยวใช่ไหม
เออก็ไม่ค่อยได้เที่ยวทุกเสาร์ เมื่อวานนี้พี่ทำความสะอาดบ้านเพื่อน วันเขาเลิกงานปาร์ตี้ไงเพิ่งเสร็จไงก็เลยไปช่วยเขา
อ่า ระวังนะพี่
บ้านไอ้มุก เออ
เจอคนเยอะๆรักษา
ไม่ไปช่วยไปเก็บฟาดเฉยๆไม่ได้ไปไปงานเขาหรอก
เนาะ
ไปเก็บฟาดให้เขา
รักษาสุขภาพด้วยหนูไม่ไปเจอใครนะหนูน่ะ
พี่ตรวจตลอดเนี่ยตรวจวัน
หนูตรวจทุกอาทิตย์ขนาดไม่ไปเจอใครนะ
เหมือนกัน พี่ก็ตรวจทุกอาทิตย์เลย
โอ้ยพี่น้องหัวข่อยถึกน้ำ
เพราะว่า เพราะมันเป็นเราทำร้านอาหารไงเราต้องตรวจ
ใช่ใช่ อยู่ในป่าอยู่ในดง กระมุนเอา
งาม
เพราะว่าอีกหน่อยเขาก็ถมหมดนะนี่
ไม่ถมหรอกเพราะว่าเขาดินเขายาก ตรงนี้ที่เขาขุดนะป้านี่แหละที่ว่าไปตายที่ที่บอกว่าถ้าคนนั้นนะก็ห่วงแต่เจ้าของไม่เขาไม่ห่วงนะที่ว่าเขาปลูกไว้เนี่ยเพราะอะไรเขาไม่ให้ดินมันถลาย
ใช่ใช่อันนี้มันยึดหน้าดิน
เออ
พืชพวกเนี้ยมันยึดหน้าดินเหมือนผักบุ้งอ่ะ
เออเขาก็เลยไม่ให้ที่ว่าไม่ให้เราขุดนะ
เออ
มันยึดนะดิน
พืชพวกนี้มันยึดหน้าดิน โอ้ยสวยมาก แกเห็นหนูที่ที่พี่พรบอกว่าหนูกินแกบอกอะไรนะกินได้เหรอ
เออเดี๋ยวจะว่าหนู
พอแล้วมั้งพี่ ไป
เดี๋ยวมาทายมาอีกรอบเยอะแยะ
เราเออ เยอะแยะเดี๋ยวไอ้พวกที่ยังไม่ขึ้นไม่โผล่นี่ก็เต็มนะไม่ใช่ไม่เยอะ เดี๋ยว
จะโผล่ไง
เออเอาต้นนี้ก่อนหนาตึกเลย
นี่จะลวกไปเลยอยู่บ้านเนี่ยลวกไปให้เมียต้อย
ลวกไปเลยยี่สิบนาทีเดือดเดือด หนูกลับบ้านหนูก็จะไปลวกไว้ อะไรนะ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับแล้วจ้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า สวนคุณนายมาใหม่บ้างนะขึ้นมูลูมีลี่อุ้ย ก่อนนี้ไหม แต่สะอ่อน บอกเขาพอทางนั้นยังมึงงงับอยู่ ไม่กล้าเดิน เดี๋ยวเกียบ
เอาไป
โอ้ย
พอแล้วที่เราแค่สองคนแบ่งกันคนละเท่านี้
โอ้ย โอ้ย อันนี้ยาวแล้วเนี่ย โอ้ย เอาสักภาพสิ สวยงามตามท้องเดี้ยง ไปจ้ะพี่น้องจ๋า
เจอคลิปหน้า
กลับแล้วจ้า เจอกับ
ไหนท้ายคู่กันให้เรา
พวกเราใหม่คลิปหน้า กลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้า ใช่ไหม
ดูอยู่บางทีมัน
เพราะ
ไม่ค่อยมีเวลา
เพราะว่าบางทีอ่ะหนูไม่ได้ลงเฟซไงหนูไม่ค่อยได้เข้าเฟซ เปิดทิ้งไว้ฟังเอา <laughs> เปิดทิ้งไว้ฟังเอา
สบายเลยตาเอ้ย พี่ถึงกะว่าให้มาตอนได้เยอะๆไงตอนน้อยๆก็ไม่อยากให้มานะ
ก็เรื่อยๆไง
ตอนก็เพิ่งจะแตกอยู่ป่ะ
นี่พี่น้องค่ะใส่ถุงกันจ้า เดี๋ยวสิลงไปอีกป่าหนึ่งนะโอ้ยแม่เหี้ย งามๆค่ะ อันนี้คือต้องต้มก่อนเด้อค่ะเด้อต้มน้ำเดือดๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่อยเอาไปปรุงอาหาร จะไปยำสิไปกินก็ตำบักหุ่งสิไปผัดไปหยังกะก็ต้มก่อนจ้ะ ต้มให้ยางเข้าออก เพราะว่ายางบางคนก็แพ้บางคนก็บ่แพ้แต่แพ้บ่แพ้ก็ต้องต้มเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมีพิษสะสม กินปีนึงก็จะกินหลายเที่ย ปีละสี่ห้าเที่ยพอ แต่ถ้าคนไม่เป็นอะไรก็กินได้ตลอดนะ วันนั้นหนูก็แกงหม้อเบลอ ที่หนูลงเฟซหนูลงเฟซไหมฮะ
ไม่ได้ดูลงไป
หนูก็ไม่ค่อยได้เข้าเฟซอะพี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ลง YouTube ไปดีกว่า
เออ ไปจ้ะ ไปต่อจ้า
ไม่ให้ขุดพี่จะขุดทิ้งแกไม่ให้ขุด
นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พันธุ์นี้คือกินไม่ได้นะคะอันนี้เป็นคู่เหมือนจ้าคันคู่เหมือนเขาสิเป็นขนน้อยๆจังซี่เด้อค่ะเด้อ ขนน้อยๆฝอยๆแบบนี้นะคะ อันนี้คู่เหมือนจ้ะ แต่ว่าพี่เราปลูกไว้เพราะว่ามันงาม
แฟนพี่แกไม่ให้ขุดแกบอก
พอใหญ่ว่ามันงามบ่อยขุด
บอกว่า
อันนี้คือพันธุ์กินได้สีจะต่างกันเด้อค่ะเด้อ
แกบอกว่าเอาไว้เปรียบเทียบวะ
อันนี้คือพันธุ์กินได้ อันนี้พี่เราขยายมาปีกายนี่พอบอกแล้วว่ามันกินได้แล้วก็ขยายมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขยายมา นี่นี่คือพันธุ์กินได้นะคะ อันนี้คือพันธุ์กินได้จ้า พี่เราเอามาปลูกไว้ประมาณสามสี่ขุมนี่แหละอันกินบ่ได้ บอกเราอยู่ว่ามันกินบ่ได้เด้อเพราะไงว่ามันงามก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งดอกไม้พี่แล้วจะขาว ป๊าดดอกทิวลิปขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นกระไดก่อน <laughs> ดอกไม้ขันมาเข้ามาซ่าก็นี่สิที่งามก็นี่ค่ะเพราะว่า หิมะเพิ่งละลายเนาะพี่เนาะ หิมะเพิ่งละลายแล้วทีนี้มันก็ ดอกไม้อะไรมันก็เพิ่งจะเกิด พูดน่ะพี่น้องขางามหลายสองตายายอยู่น้ำกัน โพดโพบักโมบักแตงจ้ะ ปะเราไป